สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับทุกคน อยู่หากินคือเก่าครับ นี่ครับ อาวุธพร้อม นี่พร้อมแล้วครับ สามหลังครับ นั่นละอีกสอง อีกสองไปแล้วครับ ไป เดี๋ยวไปใส่กัน พร้อมแล้วหม่องใส่ครับ นี่ มือ อาจารย์เพิ่นพาใส่ครับ สอนวิธีใส่นำ ใส่จั่งใดล่ะ โอ้
เช็คงา เช็คงา ดูตูดรอบ
นี่ครับ
เช็คงา ดูตูดรอบ มัดให้เรียบร้อย อันนี้สำหรับเหยื่อปลาตัวใหญ่ ต้องมัดไว้หน่อย มันจะไม่ลงน้ำ
ต้องมัดไว้เด้อนะครับ บ่มัดบ่ได้ ถ้ามันดิ้นแล้วมันดีดออกไป อื้อหือ ได้ลงน้ำเด้อ นี่ครับ ต้องขวดดินออกก่อนครับ ขวดเป็นร่องดีๆ เป็นโพรงดีๆ ใส่ลงไป กรวดดินอัดข้างจักหน่อย นี่ครับ ใส่ห้าหลังครับ เดี๋ยวรอมึงผลงานมื้ออื่น แล้วก็เอาหญ้าปกครับ หญ้าปกจักหน่อย
มีดมา
นี่ก่อน
หญ้าหลอกมัน
ครับ บังไว้ บังนก บังหยังไว้
บังคนพร้อม
แม่น นั่นแหละประเด็นสำคัญ <laughs> ข้างหน้าเราก็กวาดออกแปนจักหน่อยครับ ไปหม่องเก่านี่แหละครับ นี่ ปลานี่ เซียนเขาว่าหากินได้หมดปี บ่อเดียวนี่
ไป
อ่ะ ขวดแล้วครับ อันนี้หลังที่สอง
ดักเอาไปหมอ
นี่ครับ อันนี้งามัน นี่งาจะเป็นแบบนี้ งาลอกไหนล่ะ นี่ครับ นี่มันเข้ามัน เห็นปะครับ
หลังที่สอง
ใส่ลงไป
ใส่เอียงจักหน่อยครับ ให้มันวิ่งตามหน้าดิน มันลากไปกับหน้าดินหน้าปากมัน ปลาไว้จักหน่อย นี่ครับ
ไว้ดู นะครับ หลังที่สี่ หลังที่ห้าครับ แหกหมาน ฮูปอะไรปะ โอ้ นี่ละมักหลาย
หอบแล้วว่าซั่นอาจารย์ผม หาหลังได้เลยครับ มันบ่มีลมแหม เดี๋ยวเอาหญ้าตกก่อน นี่ครับ เรียบร้อย ปิดบังเรียบร้อย หลังที่ห้า พู้นครับ หลังแรกอยู่พู้น พู้น พู้น หลังแรกครับ พู้นครับ พรุ่งนี้มาดูผลงานครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้